เจริญในธรรมญาติธรรมทุกท่าน นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แปดของวางของเก่าเพื่อเข้านิพพานนะเรามันต้องวางของเก่าอ่ะมันต้องวางอ่ะ ถ้าคุณไม่วางนะ ไม่ได้หรอกอืม คือ เอาเอาหัวข้อมันก่อน อะไรนะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะตรงกับความคิดของตน อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเพราะเพราะมันตรงกับความคิดของของตัวเอง นะอย่าเพิ่งเชื่อ เออ <laughs> บอกให้เออก็มีคุยกับญาติธรรมบางคน เออ นะฟังไปฟังมาเสร็จปุ๊บก็ไปนึกคิดจินตนาการเอาเองว่าเออมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะมันเข้าใจมาอย่างนี้อะเสร็จ <laughs> เออนะ นะแค่คิดก็ผิดแล้วนะ บอกให้แค่คิดก็ผิดแล้ว นะถ้าคุณเชื่อยิ่งไปกันใหญ่เลยแค่คุณคิดออกมานี่ว่า คุณคุณเชื่อไปหมดแล้วห้ามเชื่อ นะห้ามเชื่อก็บอกแล้วห้ามเชื่อแค่คุณคิดก็ผิดแล้วโอ้ นะห้ามเชื่อแค่คุณคิดก็ผิดแล้วโอ้ นะ มานะ <laughs> อ่ะโอเคคือ คือ มีคนถามนะมีคนถามว่าเออ อยากหายป่วย นะอยากหายป่วย ต้องกินอะไร นะ คือคนคนคนมันเป็นอย่างนั้น คือพยายามจะหาของกินที่มันมันมันทำให้หายป่วย ห้าผลไม้ช่วยรักษาโรคนั้นช่วยชะลอโรคนี้เราเราเราต้องการแบบนี้คือจากอะไรที่มันสรุปสรุปว่า ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเหมือนไฟไหม้ขาแล้วก็น้ำไปสาดเลยเราเราต้องการแบบนั้นนะคนมนุษย์โลกเป็นแบบนี้ยังไม่รู้ตัว นะแต่การที่อยู่จะอยู่บนโลกใบนี้การที่อยู่บนโลกใบนี้คุณต้องมีความเข้าใจ สรีระร่างกายหรือความรู้สึกนึกคิดของเรา เท่านั้น คุณถึงจะอยู่กับมันอย่างมีความสุข เป็นอิสระเป็นอิสระได้ คุณจะกินไม่กินอะไรคุณรู้ได้ทันที นะ แต่ถ้ามีถามเอ่อเอ่อทีนี้ทีนี้เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะถามว่าเออ เออ อยากจะหายป่วยอ่ะเนี่ยควรกินอะไร นะควรกินอะไร ง่ายๆเลยก็คุณเลิกกินในสิ่งที่คุณกิน คุณควรเลิกกินในสิ่งที่คุณกินอยู่ แล้วคุณจะหายป่วย เออที่นี่ยาวเลยงานนี้โหกูกินอะไรมั่งวะ กูกินอะไรมั่งต้องเลิกหมดเลยหรือไงอะไรเงี้ย นั่นแหละมันถึงแบบต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องต้องชี้เห็นมีความเข้าใจที่ถูกต้องมันมีบางอย่างที่กินได้ กินไม่ได้นะ คำว่ากินได้กินไม่ได้เนี่ยนะทีนี้หมายถึงว่าคุณกินร่วมกันนะมีปัญหาทันทีเลย คุณกินร่วมกันมันมีปัญหาทันทีเลยเทคนิคของมันก็คือนะ เทคนิคของของมันก็คือ คุณคุณจะต้องกินอาหารตามธรรมชาติเพราะธรรมชาติมันสร้างมาโดยสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว โดยสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ถ้ากินอาหารจาก plant based ก็คือพืชเนี่ยพลังงานมันจะต่ำมาก นะพลังงานจะต่ำสารอาหารก็ต่ำ พลังงานก็ต่ำสารอาหารก็ต่ำ คุณต้องกินเยอะหน่อยอ่ะทีนี้ถ้ามันกินพวกประเภทอ่ะ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ พลังงานสารอาหารสูง พลังงานก็สูงขึ้นมาด้วย ไอ้พวกนี้เขาจะกินข้าวมื้อเดียวกินอาหารมื้อเดียวจะกินมื้อเดียว ใหม่ๆถ้ามาเริ่มกินอย่างเงี้ยก็อาจจะกินสามมื้อก่อน พอร่างกายเริ่มอยู่ตัวเริ่มเริ่มอะไรแล้วมันมันมันจะรู้ของมันเองร่างกายจะรู้ของมันเองไม่ต้องไปคิดเอาเองนะห้ามคิดเอาเองเออ เห็นไหมเห็นไหมห้ามเชื่อนะว่าตรงกับความคิดของตัวเองห้ามคิดเอาเองร่างกายมันจะรู้ของมันเอง นะร่างกายมันจะรู้ของมันเองพอร่างกายมันรู้ของมันเองเสร็จปุ๊บทีเนี้ย มันก็จะไม่อยากเอง นั่นนั่นนั่นน่ะนั่นแหละ intermittent fasting ก็คือ คือไม่เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูตั้งใจจะไม่กิน กูตั้งใจจะไม่กินข้าวสามมื้อกูตั้งใจจะกินข้าวมื้อเดียวหรือสองมื้อมันไม่มีทาง ไปคิดเอาเองไม่ได้ของพวกนี้ร่างกายมันจะบอกเราเองมันจะไม่หิวเองถ้าคุณกินสารอาหารที่เพียงพอ และพลังงานที่เพียงพอ นะ มันจะไม่หิวเองอย่างอาจารย์สวยกินวันละมื้อได้ยังไง ก็สารอาหารมันเต็มเปี้ย พลังงาน เพียงพอ นะสารอาหารเต็มเปี้ยพลังงานเพียงพอกินข้าวมื้อเดียวสบายฉิวเลย นะแล้วมันไม่ใช่เฉพาะการกินด้วยการการใช้ชีวิตการใช้ร่างกายและสิ่งแวดล้อมที่คุณไปทำงงทำงานด้วยมัน นะอีกเยอะแยะมากมายแต่จุดหลักเลยอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคืออาหารการกิน อาหารการกินเรากินเข้าไปทุกวันเนี่ย นะฉะนั้นแล้วจะกินข้าวมื้อเดียวโอ้เราจะต้องกินข้าวมื้อเดียวนะไม่ใช่มันร่างกายมันจะบอกเราเอง มันจะไม่หิวเอง ทำไมถึงไม่หิวก็เพราะว่ามันใช้ใช้พลังงานในร่างกายได้ และคนที่หิวบ่อยๆทำไมเพราะว่า ไขมันก็สูงไขมันพืชที่เขามาทำเป็นอาหารแปรรูปไขมันก็สูง นะ น้ำตาลก็สูง คาร์โบไฮเดรตก็สูงที่เนี้ย แต่สารอาหารน้อย คือร่างกายมันต้องการสารอาหารก่อนเลยงานแรกสารอาหารเนี่ย นะร่างกายสารอาหารต้องการสารอาหารทีนี้สารอาหารมันมีพลังงานเข้ามาด้วย อย่างเนื้อสัตว์ติดมันเนี่ยหรือเนื้อแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวล้วนๆเนี่ยมันก็มีพลังงานเข้ามาอยู่ นะถ้ากินเนื้อสัตว์ติดมันแล้วก็จะอยู่อยู่อยู่ได้เป็นวันสองวันด้วยซ้ำไป นะ ถ้าเรากินหนึ่งมื้อแต่หนึ่งมื้อจะพอดีพอดี นะ ทีนี้ พอเรากินอย่างนั้นเนี่ยสารอาหารมันน้อยพอมันน้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องการกินอีกเราเลยกินบ่อยมากกินสักหกมื้อหน่อยเรากินนะปุ๊บปั๊บหิวแล้ว ปุ๊บปั๊บหิวแล้ว ที่เอามาพูดนี่เพราะเป็นเองรู้เองเข้าใจเองเป็นเอง นะ พวกเราก็เป็นแบบนี้แหละแต่ไม่รู้ตัวมันไม่ไม่มีความเข้าใจก็ก็กินห้ามื้อหกมื้อกินสนุก snack อ่าสามมื้อแล้วเนี่ยกินสามมื้อแล้วเนี่ย นะยังมี snack ระหว่างกลางอีกมื้อดึกอีก นะฉะนั้น พลังงาน นะที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแป้งน้ำตาลเนี่ยสูงอยู่แล้วอาหารแปรรูปนะอาหารแปรรูปนะแล้วก็ไขมันพืชก็สูงอยู่แล้ว ทั้งสองอย่างก็เป็นพลังงานที่สูง ที่สูง ถ้าสูงถ้ากินทั้งสองอย่างเข้าไปทั้ง ทั้งสองอย่างถ้ากินเข้าไปที่มันสูงสูงเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์เขาเรียกว่าแรนเดนนะมันคือเป็นเป็นเรื่องของแบบว่าเฮ้ยนะ กูก็พวกเยอะนะอะไรประมาณนี้เออไอ้ไอ้ไอ้กูโคก็ว่าเอ้ยกูพวกเยอะนะกูมีเยอะนะ น่ะร้อยกว่าแหละเออ ไอ้ไขมันก็เออกูก็พวกเยอะเหมือนกันกูร้อยกว่ายานกันละกันเนี่ยละ มันจะกันกันไอ้นี่จะเป็นไปใช้พลังงานก็ไม่ได้ ไอ้นี่จะไปใช้พลังงานมันกันกันเหมือนนักเลงกันกันน่ะพวกก็เยอะต่างพวกกันกันไม่ให้ไปทำไม่ให้เข้าไป อ่าใช้เป็นพลังงานเซลล์ก็ รออยู่ไอ้ห่าเมื่อไหร่วะ เออเมื่อไหร่วะมึงจะจะจะเอาพลังงานให้กูมึงกันกันอยู่นั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยที่มันจะเกิดสภาวะแบบนี้เอ่อพอทำอย่างนี้มันใช้พลังงานไม่ได้แล้ว ในเมื่อมันใช้พลังงานไม่ได้มันก็ต้องการพลังงานแล้วก็ต้องการให้เรากินเข้าไปแล้วที่ที่มันกันกันอยู่ล่ะ ก็ต้องเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเนี่ย เอาไปเก็บเลยที่ช่วงที่ได้เข้ามาเอาไปเก็บมันถึงกินเข้าไปเก็บกินเก็บกินเก็บกินเก็บนะ ใช้ได้นิดหน่อยแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหิวแล้ว มันใช้ได้พลังงานได้นิดหน่อย ที่เหลือเก็บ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  ใช้นิดหน่อยเก็บเก็บไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลย นั่นแหละนั่นธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นเราทีนี้โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย high carb กับ high fat น่ะในธรรมชาติไม่มี ไม่มี นะ ไม่มีเพราะอะไรเพราะ อย่างสมมติว่าอย่างอะโวคาโดเนี่ย มันมีไขมันเยอะแต่ carb มันจะน้อยมากเลย เห็นไหม carb จะน้อยมากเลย คือพลังงานพลังงานสองอย่างมันมันจะไม่อยู่ร่วมกันสูงสูง มันจะไม่อยู่ร่วมกันสูงสูง ถ้าตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งจะน้อยมากไม่งั้นมันจะมันเวลา พลังงานการเคลื่อนย้ายพลังงานอ่ะมันจะเกิดปัญหา ธรรมชาติมัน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 จะจัดการลำบากฉะนั้นธรรมชาติมันจัดสรรมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว อย่างเนื้อสัตว์เนี่ยเรากินเนื้อสัตว์ไปเนี่ย บางคนจะบอกว่าเออมันเนื้อสัตว์มีไกลโคเจนมันก็นิดเดียว ต่ำมากนะฉะนั้นมันก็เลย นะ ไม่กันกัน ก็ใช้พลังงานไขมันไปเออมึงกินเนื้อสัตว์ติดมันก็ใช้พลังงานไขมันไปเออ นะ มึงกินอ่า ผักนะผลไม้ก็ใช้คาร์บไปแค่นั้นเอง นะขอให้เป็นธรรมชาติ นะ แต่คุณต้องกินเยอะหน่อยถ้าเป็นพืชนะเพราะว่ามันต้องใช้สารอาหารเยอะ ทีนี้พอกินเข้าไปทีเนี้ย ร่างกายใช้พลังงานก็ไม่ได้แล้วร่างกายก็ต้องสะต้องการสารอาหารแล้วกิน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 เข้าไปจนเกิดโรค อ้วน แอล ซี ดี นะบางคนที่ยังไม่อ้วนหรอกเพราะว่าร่างกายมันกรรมพันธุ์มัน ไม่สามารถอ้วนได้ก็เป็นโรคแล้วอย่างอาจารย์สุจะอ้วนบนตุ๊กป่องนึกไม่ได้นะมันเกิดเป็นโรคอย่างอื่นจริงอย่างอย่างเช่นโรคชัก นะโรคชักโรคสะเก็ดเงินโรคปวดข้ออะไรประมาณนี้มันเป็น นะมันเป็น น้ำตาลในเลือดไขมันในเลือดอะไรเงี้ยไปตรวจความดันอย่างเงี้ย เพียบสมัยก่อนเป็นแบบนั้น แต่พอเข้าใจแล้วโอ้ พอเรารู้ว่าควรจะกินไม่กินอะไรยังไง กินอะไรเมื่อไหร่อะไรยังไงพอเราเกิดความเข้าใจแล้วเราเรารู้เลยถามว่าถามว่ากินแป้งกินน้ำตาลกินอะไรได้ไหม ได้ นะ ได้นานๆทีไปสังสรรค์เนี่ย เออคุณอยากกินก็กินก็แล้วแต่คุณ เพราะคุณรู้แล้วนี่ ว่ามันเกิดผลอะไรขึ้นมามันจะเกิดยังไงขึ้นมาถ้ากินเนี่ยเหมือนกินเหล้าอ่ะ นะแก้วนึงเมาไหมสองแก้วเมาไหมสามแก้วเมาไหมอะไรประมาณนี้คุณก็คุณก็รู้อยู่แล้ว เออแล้วคุณควรไหมล่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าถ้ากินแล้วเนี่ยมันไปเผาผลาญที่ไหนเออ แล้วอย่างเหล้าไปกินเนี่ยกินเข้าไปเผาผลาญที่กระเพาะ ลำไส้แล้วก็ ทีนี้มันจะขึ้นมาหาสมอง ช่วงที่ ช่วงที่เราเริ่มอาการมึนมึนมึนหรือจะเมาอะไรเงี้ยนั่นคือมันเผาที่สมองแล้ว นะเผาที่สมองแล้ว นะเผาที่สมองแล้วทีนี้ถ้าคุณยังฝืนกินเข้าไปเนี่ยนะมันก็จะ ตับก็จะ จัดการไปเก็บ เพราะมันพิษเป็นพิษแล้วเกินเกินเกินแล้วมันจะเป็นพิษมันก็ไปเก็บเก็บที่ตับ นะ เก็บที่ตับ จนคุณเมาฟุบ อะไรประมาณนี้ก็คุณก็ต้องรู้อ่ะ คุณคุณต้องรู้คุณต้องศึกษาจนรู้อ่ะจนเข้าใจอ่ะนะเข้าใจสรีระร่างกายการทำงานของร่างกายถ้าการทำงานของร่างกายเนี่ยถ้าเราศึกษาจนเข้าใจแล้วเนี่ย เราจะใช้งานมันได้ นะเราจะกินมันได้บาง อย่างคนรวยเขาจิบไวน์แก้วหนึ่งเนี่ยคุยธุรกิจนักธุรกิจไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นเป็นไร เออแล้วนานๆทีด้วยอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่มันมันมันอยู่ที่เราเข้าใจแล้วเราจะทำยังไงชีวิตของเรา นะ อันนี้อยู่ที่ปัญญาของเราแล้วอยู่ที่ความเข้าใจของเรามันจะรู้เองนะคือมันจะรู้เองอ่ะ มันจะรู้เองด้วยตัวตัวของเราเองอ่ะถ้าเกิดความเข้าใจแล้วมันจะรู้ด้วยตัวของเราเองสำคัญมากเลย ตัวเราเองจะรู้ดีที่สุด รู้ดีกว่าหมอด้วย นะ ทีนี้ถ้าเรามีความเข้าใจยิ่งโคตรสุดยอดเลยยิ่งแบบเออรู้ว่าควรไม่ควรแล้วทีนี้มันจะรู้ว่าควรหรือไม่ควรเมื่อไหร่อะไรยังไงมันจะรู้ของมันเอง มันจะรู้ของมันเองนะมันจะรู้ของมันเองนะ มันจะรู้ของมันเองอ่ะ นะอ่าว่าจะคุยเรื่อง นี่ยังไม่ได้ไปถึงเลยอ่ะก็เอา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 นี่นะว่าจะคุยเรื่องของฮอร์โมน หรือว่า สถานะเวลาเราป่วยเนี่ย การการทำงานของฮอร์โมนเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันมีฮอร์โมนอยู่สองตัวที่มัน เอ่อ การกักเก็บการสลาย นะก็คืออ่า ระบบการ การใช้พลังงานในร่างกายเนี่ยนะมันจะมีขบวนการอยู่สองอย่างก็คือ นะ คือการ อนาบอลิกคือก็คือกินเข้าไปก็เอาไป เสริมสร้าง แบ่งตัวขยายเหมือนเด็กนี่นะโตขึ้น นะแต่ถ้าโตแล้วเนี่ยยังเอาไปขยายอีกก็มะเร็งถามหาอ่าทีนี้ถ้า นะถ้าช่วงที่เราไม่กิน เมื่อกี้ช่วงกินเนี่ยถ้าช่วงที่เราไม่กินก็จะเป็นช่วงคะตะบริคะตะบริกก็คือเป็นช่วงที่สลาย คะตะคือสลายสลายนะ ออกมาให้ เป็น สารนะเป็นสาร อาหารออกมาเพื่อ ให้ตับจัดการ ไปใช้เป็นพลังงาน ไปใช้เป็นพลังงานนะมันมีสารอาหารแล้วก็มี แร่ธาตุวิตามินอะไรหลายๆอย่างมันอยู่มันมันอยู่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 ด้วยกันนั่นแหละนะ ไขมันเนี่ยนะละลายในอ่าอ่าอ่า เอ ดี อี เค เนี่ย เอ ดี อี เค นี่ละลายในไขมันมันไปพร้อมกับไขมัน นะพร้อมกับไขมันนะ ตับเป็นผู้จัดการนะตับเป็นผู้จัดการเป็นโรงงานผลิต นะ ฉะนั้นแล้วก็ เราต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้เราเข้าใจอะนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราต้องเรียนรู้เราเข้าใจถ้าเราเข้าใจแล้วมันก็จะอยู่อย่างมีความสุขเองด้วยด้วยอัตโนมัตินะด้วยอัตโนมัตินะ นะด้วยอัตโนมัตินะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม